รายชื่อผู้ได้รับรางวัลบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่น ด้านการส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทบุคคลทั่วไป เครือข่าย ด้านสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ได้แก่ รองศาสตราจารย์บุญเลิศ วิเศษปรีชา อาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้บุกเบิกการทำงานในประเด็นกลุ่มคนไร้บ้าน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยการวิจัยแบบคลุกคลีกับคนไร้บ้าน เพื่อให้เข้าใจถึงที่มาและวิถีชีวิตของคนไร้บ้าน ซึ่งก่อให้เกิดผลสะเทือนสำคัญในการสร้างความเข้าใจและขจัดอคติที่มีต่อคนไร้บ้าน จนนำไปสู่การปรับเปลี่ยนนโยบายคนไร้บ้านของภาครัฐ และได้ขับเคลื่อนเพื่อเรียกร้องสิทธิในที่อยู่อาศัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาทิ ร่วมเคลื่อนไหวกับเครือข่ายสลัมสี่ภาค เครือข่ายชุมชนเมือง ผู้ได้รับผลกระทบรถไฟ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิในที่อยู่อาศัย การผลักดันประเด็นสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในเมือง โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ให้มีส่วนร่วมในวิถีชีวิตของเมือง และเสนอทางเลือกของการพัฒนาเมือง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างเมืองที่เป็นธรรมสำหรับทุกคน